ก็เมื่อคืนฝนตกลงมา ก็พอจะได้น้ำชุ่มฉ่ำกันอยู่นะครับ ก็วันนี้จะมาเดินดูสวนป่าครับ ว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ได้น้ำฝนเมื่อคืนกับสองวันก่อน ก็วันนี้วันที่ สี่พฤษภา ก็ งามขึ้นมาหน่อยครับ จากที่เหี่ยวไปเลย เหี่ยวเลยครับ ก็ชุ่มฉ่ำขึ้นมาบ้างครับ พอได้น้ำ พอดีครับใจชื้นขึ้นมาหน่อย คนก็ใจชื้นด้วย ต้นไม้ก็ชุ่มฉ่ำด้วย สวนป่าครับ เราก็มาดูสวนป่า ต้นไม้ครับ นี่ครับ ต้นแดง ต้นแดงครับ ต้นมะค่าครับ ก็ปลูกระยะครับ สองคูณสองครับ สองคูณสองเมตรเลย ตรงนี้เป็นช่วงกลางครับ จะเป็นอุโมงค์ สองข้างทางครับ เป็นยางนาครับ มันก็ยางนาครับ ยางนาครับ นี่กล้วยเป็นพี่เลี้ยงครับ จะทำเป็นอุโมงค์ต้นไม้ครับ โดยมีกล้วยเป็นพี่เลี้ยงก่อนครับ ระวางลำดับน้ำไว้ครับ แต่ช่วงก่อนหน้านี้น้ำแห้งครับ ไม่มีน้ำลดครับ ในคลองแห้งครับ ไม่ไหวครับ ลึกไม่พอ สองเมตรครับ สองเมตรก็ยังไม่พอครับ ก็อย่างในหลวงที่รัชกาลที่เก้าท่านว่าครับ น้ำจะระเหยไปวันละหนึ่งเซน แต่คลองเราขุดไปสองร้อยเซนหรือสองเมตร ก็ไม่พอครับ ไม่พอ แต่ในบ่อก็ยังมีน้ำอยู่ครับ มีน้ำได้ใช้บ้างครับ นี่ครับ ยางนาครับ ชุ่มฉ่ำขึ้นมาเลย เมื่อได้ฝนเมื่อคืนครับ กล้วยครับ กล้วยนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ก่อนหน้านี้กล้วยก็แทบจะไม่รอดครับ ใบนี้เหี่ยวเลย อ้าว ตอนนี้หักไหมครับนี่ น่าจะเกิดจากลมเมื่อคืนครับ เอียงครับ ดินเหลวด้วยครับ เวลาฝนตกนี้ดินแถวนี้จะเหลวไปเลยครับ ดินเหนียวที่นี่เวลาโดนน้ำนี่เละเลยครับ เละเหลวไปเลย อ่าคงจะปล่อยไว้อย่างนี้ครับ เดี๋ยวมันจะตั้งขึ้นมาเองไม่เป็นไรครับ ต้นสักครับ ไม้แดงครับ ไม้แดง ระยะห่างครับ สองคูณสองเมตรเลย อันนี้ครับมะเกลือ มะเกลือครับ มะเกลือครับ อันนี้กระเกตครับ ต้นเกตครับ ระยะห่างครับ สองคูณสองเมตรเลยครับ สองคูณสองเมตรเลย ที่โตเร็วที่สุดก็คือนี่ครับ แคนาครับ แคนา โตไวที่สุดเลย นี่ครับกระพี้เขาควายครับ นี่ครับต้นแดง ไม้แดงครับ นี้ประดู่ชินชันครับ ระยะห่างครับ สองเมตรครับ นี่ครับต้นสัก นี่ครับต้นแดงครับ ก็หนึ่งปีครับ หนึ่งปี นี่ครับมะเกลือครับ นี่ขี้เหล็ก โตเร็วฮะ ว่าแคนาโตเร็วแล้ว ขี้เหล็กโตเร็วกว่าครับ ขี้เหล็กปลูกหลังนี่โตเร็วโตเท่ากับแคนาเลยครับ นี่ประดู่ครับประดู่ ไม่แน่ใจว่าประดู่กิ่งอ่อนหรือประดู่ป่าครับ เพราะตอนที่ซื้อเมล็ดเข้ามาเขาบอกประดู่ป่า แต่ดูทรงแล้ว จะประดู่ป่าหรือเปล่าไม่รู้ คอยดูครับ คอยดูไปฮะ นี่ครับมะฮอกกานีครับ มะฮอกกานี นี่ต้นสักครับ คือปลูกคะเค้ากันไปเลยครับ นี่ครับมะค่าโมง ผสมผสานปลูกคะเค้าไปเลย นี่ครับตะเคียนนะตะเคียนทอง นี่ครับ นี่ครับแคนาครับ สับวางครับ สองคูณสองเมตรครับ กล้วยสี่คูณสี่ครับ
ลืมเอามาอีก หมดอีก
สี่คูณสี่ครับ นี่ฮะ กล้วยเป็น center กลาง สับวาง ไม้ป่าเป็นสี่ทิศเลยครับ สี่ทิศเลย ล้อมต้นกล้วย ครับนี่กล้วยฮะ สับวาง
หลุมแย่
นี่ครับ นี่ มหาดครับ มหาด อันนี้มหาด
มีลืมไป
มหาด
ไม่รู้ลืมเอามา
นี่ครับ เอียงเลย โดนลม โดนลมเมื่อคืนนะ เอียงเลย ครับ อย่าไปทำมันเดี๋ยวมันตั้งขึ้นมาเองครับ
เคยล้มอ่ะ
ปล่อยมัน
เคยได้กลิ่นอ่ะ
เดี๋ยวมันจะตั้งตรงขึ้นมาเองครับ ธรรมชาติของต้นไม้ เดี๋ยวจะตั้งตรงขึ้นมาเอง เราอย่าไปจับมันเลย เดี๋ยวรากมันสะเทือนแล้วจะมีปัญหา
เนี่ยดอก
นี่ครับ มาค่าโมงครับ
ดอกที่เห็นเห็นนี่
มาค่าโมง
แห้ง
มาค่าโมงนี้ก็ทนครับ ทน ช่วงแล้งนี้ผลัดใบเป็นธรรมชาติของเขา ผลัดใบเพื่อลดการคายน้ำครับ ผมว่าต้นไม้ที่เขาผลัดใบเนี่ยจะสู้กับสภาพความแห้งแล้งได้ดีเลยฮะ ได้ดีเลย แต่ส่วน ส่วนต้นที่ไม่ผลัดใบก็รอแลรอแลเหมือนกัน แต่เราก็คอยรดน้ำให้ครับ รดให้อยู่ แต่ได้พอประมาณเท่านั้นแหละ ก็ได้อยู่พอประมาณ นี่ครับ ระบบสายน้ำหยดเราก็ทำไว้ให้ เนี่ยสายน้ำหยดครับ สายน้ำหยด มาถึงโคนต้นเลย สายน้ำหยดโคนต้นเลย แรงนี้ก็พอจะได้อยู่ครับ พอจะได้อยู่ ได้สามน้ำหยดนี่แหละ สายน้ำหยดนี่แหละ นี่คือท่อเมน ท่อเมนครับ ท่อเมน นี่ครับ ท่อเมน สายเมนสองนิ้วครับ เอาเศษๆท่อมาครับ ต่อๆกัน นี่ เสียบวาล์ว เปิดทีละจุด ทีละจุดไป เปิดพร้อมกันเลย แรงดันน้ำไม่พอ ก็ปั๊มน้ำขึ้นถังครับ ขึ้นถังสีฟ้าครับ ขึ้น มีไว้นั้นเพื่อผสมปุ๋ยครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ปั๊มครับ ปั๊ม ก่อนหน้านี้ที่เราทำไว้ครับ ปั๊มจากปั๊มไดโว่ขึ้นมา เข้ากับท่อนี้เลย แต่มันก็ไม่ได้แรงอะไรหรอกครับ เป็นปั๊มไดโว ตัวเล็กครับ ตัวไม่กี่แรง ครับ ปั๊มมันขึ้นมา เสียบปลั๊กครับ เสียบปลั๊กครับ ลากมาจากบ้านเลยครับ ภาพจะย้อนแสงหน่อยนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้ครับ นี่ครับสวนป่าของเรา หลังจับได้น้ำครับ ชุ่มฉ่ำเลยครับ ใจชื้นครับ คนปลูกก็ใจชื้นครับ ต้นไม้ก็ชุ่มฉ่ำครับ นี่ ต้นนี้ตายไม่เอ่ย รอดูไปก่อนครับ เขาอาจจะผลัดใบ เดี๋ยวรอดูก่อนครับ ไม้แดงครับเมื่อกี้ ประดู่ชิงชัน ปลูกครับหลากหลายครับ ผสมผสานกันไปเลยครับ ประดู่ชิงชัน เขาว่าดอกหอมครับ ประดู่ชิงชัน อันนี้มะลิครับ มะลิ มะลิก็ยังปลูกครับ โอ้โห มะลินี่โตยากจริงๆครับ ยอมรับ พอเป็นไม้ทางภาคใต้ครับ ชอบความชุ่มชื้น ภาคใต้เขาจะฝนแปดแดดสี่น้ำเขาจะเยอะครับ อันนี้ทนไม่ไหวตาย นี่ครับ มะลิ มะลิครับ เพาะเม็ดเอง สั่งเม็ดเขามาในเพื่อนทางออนไลน์ครับ ส่งมาจากใต้เลย ไอ้นี่มะเกลือครับ มะเกลือครับ หรือปลาดูเขาควายก็ไม่ทราบครับ ใบมันจะคล้ายๆกัน มะเกลือกับกะพี้เขาควาย ใบจะเล็กๆ ใบจะคล้ายๆกันนะ นี่น่าจะพยอมหรือเปล่า น่าจะพยอมครับ พยอม มีหมดครับ อันนี้ประดู่ครับ ประดู่บ้านหรือประดู่กิ่งอ่อนก็ไม่รู้ครับนี่ เพาะเม็ดเอง ก็เลยไม่รู้ครับที่เขาส่งมาเป็นประดู่ป่าแต่ไม่แน่ใจว่าเขาเอาประดู่บ้านมาขายหรือเปล่า ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวรอดูครับ ถ้าไม่ใช่เป็นประดู่กิ่งอ่อนก็เดี๋ยวเราสางเอา ทำฟืนครับ เผาฟืน ทำถ่านครับ นี่ครับต้นเต็งหรือเปล่า
ไอ้ป่านนี้ไว้ไหน
พยอมหรือเต็ง ไม่แน่ใจซะแล้ว นี่ครับนี่มะลิดครับมะลิด
เฮ้ยที่ที่เอามาก่อนยังไม่เปิด
โตช้ามากๆเลยโห
อันนี้ใส่ถ่าน
พอได้ถ้าได้ได้น้ำสม่ำเสมอก็น่าจะโตอยู่ครับ นี่ว่ามันมัน ภาคกลางมันแล้งนะ แต่แถบแถวนี้แล้งด้วยหนองยาไซ นี่ครับ หลายๆต้นผมก็จำไม่ได้บ้างมันอะไรบ้างเนี่ย จำไม่ได้แล้วครับต้องมาดู ต้องรอดูนึกได้แล้วก็จะ นี่ครับ ยาอะไรเนี่ย มาฮอกมาฮอกกันนี่หรือเปล่า นี่ครับ นี่สะเดาครับ สะเดา สะเดาก็ไว้นี่ครับนี่ขี้เหล็ก โตเร็วมากขี้เหล็ก ไม่ถึงปีครับขี้เหล็ก ก็รวมๆแล้วก็ ห้าหกร้อยต้นมันได้มั้งครับพื้นที่นี้ประมาณ หนึ่งไร่น่าจะได้นะหนึ่งหรือสองไร่เนี้ย สวนป่าที่เราจัดโซนเอาไว้ จัดโซนไว้น่าจะได้สองไร่มั้ง สวนป่าอย่างเดียวครับปลูกป่าอย่างเดียวเลยตรงนี้ ท้ายแปลงเราจะทำเป็นสวนป่าไปเลย เดี๋ยวเราเดินไปดูฝั่งทิศเหนือ อีกหน่อยเราจะมีอุโมงค์ต้นไม้ครับอุโมงค์ยางนา
ไม่เท่ากันเลย
นี่ครับยางนา
สองเครื่อง
ภูมิใจนำเสนอครับตัวนี้ งามกว่าเขาเพื่อนเลยตรงนี้
ฮะ
ยางนายาวไปเลยนี่
มันเดินไม่เท่ากัน มันไม่ยึดแน่นกัน
นี่แถวสองก็จะเป็นตะเคียนครับ
หูฟัง
ตะเคียนนะ ก็ ไม่ไหวเหมือนกันตะเคียนก็ชอบน้ำไม่ไหวเหมือนกัน เคยสับบางด้วยจำปาทองครับแต่จำปาทองนี้อยู่ไม่ได้เลยยิ่งกว่ามะลิอีก จำปาทองไม้ทางใต้ครับอยู่ไม่ได้เลยตาย สับบางครับ แถวสองผม จำปาทองสับบางกับตะเคียนครับนี่ครับ หลุมเก่าครับ หลุมนี่ฮะตะเคียน สลับกันครับ เป็นไม้ตรงชะลูดตรงเผาขึ้นไปครับ นี่ครับจำปาทองไม่อยู่ครับ นี่สลับไม้กับตะเคียนนี่ครับเนี่ยเดี๋ยวต้นสุดท้ายเนี่ย ที่อยู่หลงเหลืออยู่แต่ก็และแล้วก็ไม่รอดครับ คงจะไม่รอดแล้วครับ ปลูกไม่ได้ครับปลูกยากจริงๆเลยจำปาทองยอมรับเลย ไม่ใช่ท้องถิ่นของเขา ท้องถิ่นของเขาชอบความชุ่มชื้นครับ ไม้ทางใต้ฮะ ก็เหมือนต้นยางนาแล้วครับ ยางนาก็บางทีก็ไม่ไหวเหมือนกัน เจอแล้งที่ผ่านมานี้ โอ้โห ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วมาเลย แทบจะไม่เจอฝนเลย เจอแค่ปล่อยๆมา ตั้งแต่ฤดูหนาวมาเลยดีกว่า ยังไม่เจอฝนเลย ปีหกห้าที่แล้ว มาเจอรอบนี้รอบที่สองครับ ที่สาม สองเดือนครับ เมื่อคืนก็ตกอยู่ วันก่อนก็ตกอยู่ ต้นสัปดาห์ก็ตก นี่ครับ ตะเคียนทอง แถวสองฝั่งซ้ายมือ ฝั่งทิศเหนือก็ ตะเคียนทองสับหวานกับต้นสักครับ เป็นไม้ตรงเผาทั้งคู่เหมือนกัน เป็นแถวสองต่อจากยางนาครับ ยางนาก็สองคูณสองเลย สองคูณสองเมตรเลย เป็นอุโมงค์ยางนาเลย แต่ถ้าเขาเมื่อไหร่เขาโตขึ้นเมื่อไหร่ก็จะเป็นอุโมงค์เลยครับ อย่างที่บอก นี่ครับ อุโมงค์นี้ครับ ห้าเมตรครับ จะทำเป็นอุโมงค์ยางนาครับ นี่ครับ พดูป่าแน่นอนครับ จะทรงนี้ ไม้แดง นี่ครับ มะม่วงหิมพานต์ครับต้นนี้ มะม่วงหิมพานต์มีอยู่เหมือนกันครับ ผสมผสานกันไปเลย มะม่วงหิมพานต์ครับต้นนี้ มีหลายต้นครับ สี่ต้นมั้งครับ จะเหลือรอดสักกี่ต้น เนี่ย ต้นกล้วย ดูปลูกกับพร้อมกับเขา แถวนี้ต้นกล้วยตายหลายต้นครับ จริงๆครับ ตรงนี้ก็เป็นต้นกล้วยครับ แต่ตายครับ โน่นโน่นโผล่ไปเลยเห็นไหม ต้นกล้วย อันนี้กาลเกตครับ ต้นเกต มะฮอกกานีครับ นี่ครับ พยุงครับ ไม่ได้ซื้อครับ เพาะเองครับ พยุง นี่ครับ ชิงชัน ปลูกคู่กับสักเลย ตอนแรกสักทางทำท่าเหมือนว่าจะตาย ผมก็เลยปลูกชิงชันเอาไว้ก่อนเลย เผื่อถ้าตายยังไงก็ยังเหลือ เหลือชิงชันอยู่ บังเอิญ บังเอิญไม่ตายครับ กลับโตกว่าชิงชันอีก แซงไปเลยครับ นี่กล้วย พี่เลี้ยงยังไม่อยากจะไหวแล้วครับ <laughs> พี่เลี้ยง นี่ครับประดู่ครับ นี่มะค่าโมง เป็นต้นไม้ที่เอาตัวรอดได้ดีมาก ทนแล้งครับ ทนแล้ง พอแล้งมากๆเขาก็ผลัดใบครับ ผลัดใบหลายรอบเลยครับปีนี้ แต่คนไม่รู้เขาคงคิดว่าตายครับ เวลาเราจะปลูกต้นไม้ครับ เราก็ต้องศึกษาธรรมชาติของต้นไม้ครับ เราจะได้รู้ และพื้นที่ของเราด้วยมันเป็นยังไง ผมก็ไม่ได้รู้อะไรนะครับ ผมก็ดูจากใน YouTube นี่แหละ นี่ครับ ต้นเต็ง เต็งหรือเปล่า เต็งหรือพยอม โอ้ดูไม่ออกครับ คล้ายๆกันเลยครับ นี่มาฮอกกานีครับ นี่มาค่าต้นนี้ครับ เอียงเลย ช่างครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมันจะตั้งตรงขึ้นมาเอง แสดงว่ารากยังไม่ค่อยยึดดินสักเท่าไหร่ โดนลมครับ ต้องคิดอยู่ครับ ว่าต้นไม้โตนี้ ดินจะเป็นอย่างนี้ มันจะล้มไหม ก็คงไม่ล้มหรอกครับ เดี๋ยวราก รากก็จะหยั่งลงหาหาน้ำครับ มันก็คงจะไม่ล้มหรอกครับ มันเรา นี่ครับ มาค่าพี่ว่านี่ ไม่รู้ต้นนี้จะรอดหรือเปล่า จะบอกว่าแรงเขาผลัดใบหรือเปล่า นี่เขาผลัดใบหรือว่า จะตายหรือเปล่าก็ไม่รู้ ขนาดมาค่านะครับนี่ นี่ครับ มะริดครับ ตอนนี้พอจะสวยหน่อย ดินฝั่งนี้ครับ เคยน้ำขังแฉะๆครับ พอเดินแล้ว ข้อเท้าครับ ต้นไม้ก็เคยรอดเป็นสัดส่วนใหญ่ สวยเลยครับ งาม ต้นนี้ต้น ต้นกันเกาครับ กันเกลาครับตัวนี้ สวยงามเลยครับ นี่ครับ กันเกลาครับ ต้นกันเกลา กันเหลา กันเก่า ไอ้นี่ใบสักสากครับ อะไรเนาะ ใบสักสาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จำไม่ได้ครับ ใบสักสากครับ ใครรู้คอมเมนต์มาทีครับ ผมแม่ติดอยู่ที่ปาก นึกไม่ออก ติดอยู่ที่ปาก นี่ อ้ออ้อ กับนี่กันเกาครับ กันเกา กันเกาครับ หนึ่งในไม้มงคลครับ เก้าชนิดครับ ที่เขาเอามาลงเสาเอกครับ ถ้าเป็นภาคภาคใต้จะเรียกว่าตำเสาครับ ตำเสา ไม้เนื้อดีครับ ดอกหอม แต่อนาคตข้างหน้าต้นไม้ตัวใหญ่นะในสวนป่าแหม ไม่อยากจะคิดเลยช่วงที่ต้นไม้ออกดอกกัน คงตลบอบอวนไปเลยครับ ประดู่ครับ ต้นสัก เห็ดขึ้นแล้วไม่รู้ไม่รู้เห็ดอะไร อันนี้ครับชะมวงชะมวงก็ปลูกครับ ชะมวงเอาไว้กินครับเด็ดใบกินครับ ชะมวงเป็นไม้ยืนต้นหนึ่งครับชะมวง ปลูกริมๆครับนี่มะกอกป่าครับ สั่งมาสี่ต้นครับรอดแค่ต้นเดียว มะกอกป่าครับที่เขาไปตำส้มตำส้มตำปลาร้านะครับ เราก็มีเหมือนกัน นี่ครับ ชะมวง ต้นชะมวงครับ ชอบกินครับเปรี้ยวๆฮะแกงกับปักใต้ฮะแกง ใบชะมวง นี่ไม่รู้ต้นอะไรฮะ แสงต้นไม้ป่าเราไปซะแล้วไม่รู้ต้นไม้อะไรเหมือนกันเดี๋ยวดูไปก่อนครับ นี่ครับ นี่ครับมะม่วงหิมพานต์ครับ มะม่วงหิมพานต์ ปลูกหลากหลายครับผสมผสานกัน นี่ ต้นอะไรเอ่ยใบสักๆ น่าจะมะม่วงหิมพานต์หรือเปล่าครับนี่ น่าจะใช่มะม่วงหิมพานต์นะ เนี่ยเอียงเลยครับต้นนี้ เอียงเลยมาฆ่าฮะ ครับก็จะพาไปชม เรามาเดินดูด้วยครับถือโอกาสได้ถ่ายคลิปไปด้วย ธรรมดาก็ไม่มีเวลาจะมาถ่ายครับงานจะเยอะงานในสวนจะเยอะมาก นี่ครับมะขามอันนี้ แทรกสามต้นเลยมะขาม นี่ครับเหมือนกันครับจะตายจะตายครับ ผมก็ไม่แน่ใจครับเอาต้นสาธรมาปลูกไว้เลยแซมไว้ก่อน ยังไงตายสาธรก็ยังอยู่ครับรอดครับ สรุปว่าต้นสักรอดครับทั้งคู่เลย ก็แข่งกันครับทั้งคู่ครับ ก็ในป่าครับ ในในป่าจริงๆแล้วก็ไม่มีระยะห่างยังไงครับ อันไหนร่วงลงมาก็เกิด อันไหนก็อยู่ได้ก็อยู่ไปอันไหนอยู่ไม่ได้ก็ตายไป นี่ใบสักๆต้นอะไร ต้นอะไรเนาะคิดอ๋ออ๋อมหาดนึกออกแล้ว แต่ต้นมหาดครับต้นมหาดแหมนึก นึกอยู่ตั้งนานติดอยู่ที่ปาก ครับ ก็จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ จากที่ฝนตกเมื่อคืนมาดูว่ามีอะไรเสียหายหรือเปล่า แล้วก็จะติดตามกันต่อไปครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม